น้ำมันพืชมักถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพ เพราะมาจากพืชธรรมชาติ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคน เปลี่ยนมาใช้น้ำมันพืชก็แล้ว ไขมันในเลือดยังพุ่งสูงอยู่ การเลือกใช้น้ำมันผิดประเภท หรือแม้แต่การเลือกใช้ในปริมาณที่มากเกินไป อาจกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงได้นะคะ ที่ทำให้ไขมันในเลือดพุ่งขึ้นได้ แล้วน้ำมันพืชชนิดไหนที่ดีจริง Healthy Talk by Lee จะเล่าให้ฟัง หนึ่ง นะคะ น้ำมันถั่วเหลือง จุดเด่นก็คือไม่เป็นไขในอุณหภูมิต่ำ มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวในระดับปานกลาง หากเราทานในปริมาณที่เหมาะสม อาจช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของความดันเลือดสูงได้ สอง น้ำมันรำข้าว สกัดจากรำข้าวมีสารโอริซานอลที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ไม่มีกลิ่นหืนนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลหัวใจ และระบบไหลเวียนเลือด สาม น้ำมันปาล์ม อุดมไปด้วยวิตามิน อี และวิตามิน เอ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ น้ำมันชนิดนี้นะคะ มีไขมันอิ่มตัวสูงกว่าน้ำมันชนิดอื่น ราคาประหยัดจึงเป็นที่นิยมในอุตสาหกรรมอาหารและร้านอาหาร สี่ น้ำมันมะพร้าว ถือเป็นน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัวสูง ไม่เหมาะกับผู้ที่มีคอเลสเตอรอลสูง หรือผู้ที่ต้องการควบคุมระดับไขมันในเลือด ห้า น้ำมันมะกอก เอฟ ซี หลายคนคุ้นเคย ถือเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากที่สุดในบรรดาน้ำมันพืช ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี แอล ดี แอล ได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำมันมะกอกมีทั้งหมด สาม ประเภทอันได้แก่ หนึ่ง Extra Virgin Olive Oil เหมาะสำหรับทำสลัดเมนูที่ไม่ผ่านความร้อน สอง Pure Olive Oil เหมาะกับเมนูผัด Light Olive Oil เหมาะกับเมนูทอด ข้อ หก นะคะ น้ำมันดอกทานตะวัน ถือเป็นที่นิยมในหมู่คนรักสุขภาพ เนื่องจากมีเนื้อสัมผัสบางเบา ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แถมยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ ราคาสูงกว่าน้ำมันพืชนิดหนึ่ง เจ็ด สุดท้ายนะคะ น้ำมันคาโนล่า มีปริมาณกรดไขมันอิ่มตัวต่ำเมื่อเทียบกับน้ำมันชนิดอื่น อุดมไปด้วยโอเมก้าสาม โอเมก้าหก กรดโอเลอิก ซึ่งช่วยลดเสี่ยงโรคหัวใจ แล้ว เอฟ ซี ในห้องนี้เลือกใช้ขวดไหนคะ?